ครับก็ตอนนี้เราจะมารีวิวลูกชิ้น ย่างนะครับ ลูกชิ้นย่างปลาหลังเขียวครับ นี่ครับ ไปซื้อมาจากที่ตลาดนัดตอนเย็นหลังสถานีรถไฟปัตตานีครับ เจ็ดไม้ยี่สิบบาทครับ แต่ก่อนนี้อาจจะ น่าจะไม้ละบาทหนึ่งบาทนี่แหละ มีน้ำจิ้มด้วยครับเนี่ย น้ำจิ้มนี่อร่อยมากเลยนะครับ ผมชอบมาก มันไม่ใช่ซอสนะครับ มันเป็น น้ำจิ้มอะไรไม่ทราบครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ นี่ครับ น้ำจิ้มนี่อร่อยมากครับ มันไม่หวานเกิน ตอนเด็กๆนี่ผมก็กินมา ชอบกินมากครับตอนเด็กๆ รสชาติน้ำจิ้มเป็ดนิดๆอร่อยกำลังดีครับ หวานไม่เยอะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากสับตะไคร้ด้วยนะครับ เป็นคลิปที่ รีวิวแบบท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ครับ ของเที่ยวอาหารของกินของ ภาคใต้นะครับ เพิ่งจะทำคลิปมาประมาณ วันสองวันเองครับ จะหัดทำคลิปบ้างครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปหน้าครับ